คนเฮาก็รู้อยู่แล้วว่า ในโลกมนุษย์ใบนี้ บ่มีสิ่งใดสิอยู่เป็นอมตะ บ่มีสิ่งใด สิยึดมั่น เท่าการสร้างคุณงามความดี เท่าการสร้างบุญสร้างทาน ชีวิตของมนุษย์แต่ละคนได้มาแล้ว บางคนก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข บ่มีทุกข์มีแต่สุข ความเจ็บปวด โรคภัยไข้เจ็บก็บ่ได้มาเบียดเบียน แต่มนุษย์บางคนเกิดขึ้นมาต้องรับชะตากรรม มีโรคมีภัยติดตัวมาตั้งแต่มื้อเกิด ตั้งแต่เริ่มแรกได้ชีวิตมาต้นทนทุกข์ทรมาน โรคติดตามมา แต่ก็ประคับประคองชีวิตอยู่ อย่างทุกข์ทรมาน เนี่ยคนคือกันแต่ว่าบ่คือกัน กินคือเพิ่นแต่ว่าก็บ่กินคือเพิ่น ได้คือเพิ่นแต่ว่าก็บ่ได้คือเพิ่น เนี่ยมันเปรียบเทียบ สิ้นชะตาวาสนาบุพเพ แต่ชาติปางก่อนบุญส่งมาให้เกิด แต่ว่าก็บ่คือกัน ผู้ลางคนสุขสำบายหลายมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ลางคนก็ขาด ต้องเสาะ ต้องเสาะแสวงหาดิ้นรน ดังที่เราจะเห็นได้ว่ามนุษย์เรา มันสิเก่งปานใด มันสิทุกข์ปานใดมันสิร่ำรวยปานใด แต่เมื่อว่าถึงวันสิ้นของชีวิตสิ้นบุญ ถึงเวลาก็ต้องจากไป บ่มีไผอยู่เป็นอมตะมั่นบ่มีไผอยู่ยืนยงได้ อย่างจริงก็บ่เกิน เจ็ดสิบปีแปดสิบปี หน่อยนักหน่อยหนามนุษย์เฮาสิมีชีวิตบนโลกใบนี้ฮอดร้อยปีได้ ถามว่ามีบ่ก็มีอยู่แต่มันบ่หลาย มันน้อย ส่วนมากชีวิตได้มาแล้วมักสิดับไป อยู่วางระยะสิบห้าถึงยี่สิบห้าปี ชีวิตมักสิดับไปเพราะว่าการได้ใช้ชีวิตมาแล้ว บ่รักษาชีวิตเจ้าของ ทำให้ตัวเองหลงระเริง ในการใช้ชีวิต เอ่อ ประมาท อ่าผู้ลางคนกับประมาทแน่เผลอพลั้ง พลาดท่า อาทิเช่นขับรถไป รถส้น รถหลับใน ตกถนนส้นเสาไฟฟ้าส้นต้นไม้ตาย สำหรับสิบห้าปีฮอดยี่สิบห้าปี ก็มักวุ่นอยู่กับการคะนึกคะนองการเล่นการเต้นการกิน มั่วสุมสิ่งที่บ่ดี นี่นะช่วงนี้แหละช่วงคะนองชีวิตมันก็เลยบ่ยืนมั่น บวกกับบุพเพสันติวาสกรรมแต่ชาติก่อนชีวิตเขาให้มาส่ำนี้ ส่วนมากผู้ที่มีชีวิตยืนยาวได้ฮอดหกสิบเจ็ดสิบปี กับผู้อยู่ในศีลในธรรม ปฏิบัติชีวิตบ่ให้นอกลู่นอกทาง รู้จักบาปรู้จักบุญ รู้จักคุณรู้จักโทษ กับประคับประคองชีวิต รักษาตน รักษาชีวิต สร้างคุณงามความดีไว้ เป็นบุญเสริมสร้างบารมีต่อชีวิตของเฮาให้ยืนยาว นี่ชีวิตของเฮามันจั่งสิผ่านไปได้ แล้วก็ขอให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่เป็นอมตะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของกลางเมื่อชีวิตได้มาแล้ว ก็ต้องมีวัน ดับ ต้องมีวันสูญไป ไร้ตัวไร้ตน สิ่งที่เหลือก็คือซื่อคือน้ำ แล้วก็คุณงามความดีที่เฮาสร้างไว้ สิ่งที่ติดตามเฮาไปภพหน้าก็คือบุญกุศล ที่เฮาได้ได้ทำไว้ เพิ่นจึงบอกคนเฮามีธาตุสี่ขันธ์ห้า ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มันมาร่วมกันก็จังก่อได้เป็นหนึ่งชีวิต ส่วนชีวิตของเฮารักษาไว้คันขาดธาตุใดแล้วนั้นตายอย่างเดียว ขาดธาตุน้ำก็ตาย ขาดธาตุลมก็ตายขาดธาตุไฟก็ตาย ขาดธาตุดินก็ตาย บ่เป็นอมตะมั่นชีวิตของคนมันมีอยู่ส่ำนี้ ฉะนั้นเมื่อเฮาได้ชีวิตมาก็อย่าหลงระเริงมันสร้างคุณงามความดีไว้ พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยในโลกใบนี้ล้วนตั้งแต่ทุกขังอนิจจังอนัตตาเกิดตายไว้วุ่น บ่เป็นอมตะมันบ่จริงจังจักอย่างทุกสิ่งเป็นของกลางเหนืออำนาจสิ่งห้ามเกิดมาแล้วก็ต้องตาย เกิดขึ้นแล้วก็ยักใหญ่บ่คงที่จักอันมีแต่การแปรผันเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น พืชและสัตว์ก็คือกันอันแต่ความจริงแท้เป็นแต่เพียงธาตุทั้งสี่ขอบรรยายในบัดนี้ให้เป็นข้อต่อไป คำว่าธาตุสี่นั้นธาตุหนึ่งก็คือดิน ธาตุที่สองก็คือลม ธาตุที่สามก็คือน้ำ ให้ตึกตองอย่ามองข้ามธาตุไฟเด้อเป็นธาตุสี่ หูกายเฮาก็แม่นมีสี่ธาตุที่รวมเข้าใส่กัน ขาดธาตุใดเหล่านั้นร่างกายอยู่บ่มีไหว ขาดธาตุลมหายใจก็แม่นตายเดี๋ยวนั้น คันร่างกายบ่มีน้ำสับห้างก็ฮ้อนวู เรียกว่าเจ็บป่วยไข้ชิฮ้อนอยู่บ่เย็น ขาดธาตุไฟนั่นก็เช่นเย็นตะตีนตลอดหัว เรียกกันว่าทั้งตัวบ่อยู่ยืนไปได้ ขาดธาตุดินก็ทำให้ผุพังยังบ่อยู่ ธาตุดินได้แข็งกว่าหมูคือส้มเอ็นกระดูกเนื้อผ้าเอิ้นว่าธาตุดิน คิดเบิ่งเด้อบัดเมื่อชีวิตสิ้นจุดจีไฟเผา กระดูกของเฮาเอาไปกองลงดินดังเดิมบ่มีเว้น เห็นหรือยังว่ากายของคนเฮานี่เป็นแต่เพียงธาตุทั้งสี่ บัดดับขันธ์อีหลีธาตุน้ำก็ไปสู่น้ำธาตุดินก็ไปสู่ดิน ลมหายใจขาดสิ้นก็ไปสู่ซุ่มลม ขันธาตุไฟก็หนีไปสู่แสงความร้อน จงพิจารณาถอนร่างกายเฮานี่เป็นแต่เพียงธาตุทั้งสี่ เป็นความจริงอีหลีหากเป็นธรรมชาติแท้ฟังถอนยาสู่เถียง นี่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ได้ชีวิตมาแล้วบ่ให้ประมาทมันสร้างคุณงามความดีไว้ ได้ชีวิตของเฮาสิยืนยาวจังได๋เฮาสิมีความสุขเห็นโลกใบนี้ โลกใบนี้ยังสิมีหยังอีกหลายอันหลายอย่างให้เฮาได้ศึกษา ให้เฮาได้เห็น ให้เฮาได้ทำ ฝากพี่ฝากน้องไว้ รักษาชีวิตสร้างคุณงามความดีไว้ซั่นแล้ว คุณพ่อคุณแม่